สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องเกษตรไม่มีเกษียณ เช่นเคยนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ในเรื่องวันนี้นำเสนอในเรื่องของหญ้าหลงซุปเปอร์ ตอสองอายุ สี่สิบ วันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรไม่มีเกษียณ เพื่อจะได้นำเสนอคลิปใหม่เป็นสาระเกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นหญ้าหลงซุปเปอร์ตอสอง ตอสองนะครับ หนา หนาลึก แน่น เจริญเติบโตดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ได้ฝน หนาเต็มๆ ได้ปริมาณมากครับ ตัดน้อยได้มาก เพิ่งมีหญ้าที่ถูกใจนะครับ ปลูกหญ้ามาหลายหลายชนิด หญ้าหลงซุปเปอร์ตัวนี้ ถือว่าตอบโจทย์ที่สุด ไม่มีขน ไม่มีขนไม่คาย วัวกินดี พื้นที่น้อยได้น้ำหนักมาก เพราะว่าเป็นหญ้าลำต้นใหญ่นะครับ ลำต้นใหญ่ เปรียบเทียบกับแพงโกล่าแล้ว แตกต่างกันมาก แพงโกล่าวัวก็กินดีครับ แต่ว่าลำต้นเขาเล็กนะครับ ได้ปริมาณน้ำหนักน้อย น้อยกว่าหญ้าหลงแน่นอน เพิ่งค้นพบครับ หญ้าที่ตอบโจทย์ชาวเลี้ยงวัว คนเลี้ยงวัวตอบโจทย์ วัวกินดีครับ พิสูจน์แล้วผมปลูกหญ้ามาหลาย หลาย ชนิด วันนี้ก็มาหยุดอยู่ที่ หญ้าหลงซุปเปอร์นะครับ ท่านใดที่มีพื้นที่ น่าสนใจน่าปลูก วัชพืช อื่นๆที่มาแทรกแซง แทบจะไม่ได้เลยนะครับแทบจะไม่ได้เลย อันนี้ก็มีต้น ต้นกกมา นิดนึงนะครับแต่คงไม่มีปัญหาอะไร พื้นที่อื่น หญ้าแน่นไปหมด ลำต้นตั้งตรง ไม่ล้ม เว้นแต่เราถ้าเรา เอาไว้ทำพันธุ์นะครับเอาไว้ทำพันธุ์ อายุมากๆหกสิบวันเก้าสิบวันนี้อาจจะมีล้มบ้างนะครับ แต่สามสิบวันสี่สิบวันไม่ล้มครับ ท่านใดที่ยัง ไม่ได้ตัดสินใจก็ขอแนะนำนะครับ แนะนำหญ้าหลงซุปเปอร์ ถ้าท่านใดสนใจ อยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ก็ทักทายกันมานะครับเผื่อจะได้แบ่งไปทำพันธุ์นะครับ ตอบโจทย์มากเลย หญ้าหลงซุปเปอร์ขอแนะนำครับ สำหรับวันนี้ก็ พบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้คลิปต่อไป จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ กับช่องเกษตรไม่มีเกษียณ นะครับขอบคุณครับ